การต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ
สวัสดีครับ
พบกับเราในช่องพลายทองเงินนะคะ
อ่า วันนี้ก็ ให้น้องปาล์มครับขึ้นมาตัด ต้นไม้ครับเป็นสมุนไพร ให้พ่อพลายหนุ่มเสกกินนะครับ ว่าพ่อพลายหนุ่มเสก มีอาการท้องเสียนะครับผม ก็เลยให้น้องปาล์มขึ้นไปตัด ต้นกระโดนครับเป็นยาสมุนไพรครับแก้ท้องเสียนะครับผม วันนี้ก็เลย ขอยืมรถพ่อใหญ่นะครับผมให้น้องปาล์มเป็นบันไดขึ้นไปตัดนะครับผม
ค่ะ
เอาน้องปาล์ม จัดการเลย อ่า
ค่ะ ที่ให้น้องปาล์มไปตัดสมุนไพรไม่ได้เป็นการประมาทนะคะ น้องปาล์มมีความสามารถค่ะ มีความสามารถ
มาตามนี้เข้าเลยไหม เข้าอยู่ล็อกเลย
ในการ
มา
ขึ้นไปเอาสมุนไพรนะคะ มาให้พ่อเสก
ครับ ปกติก็หยุดตกมันก็ท้องเสียครับต่ออีกครับผม
เมื่อคืนเป็นอย่างไรบ้างอาการของพ่อเสกควานเลน
ก็ตอนกลางคืนเห็นเขากินดินนะครับผม
ค่ะ
กินดินดัง จวบจวบเลยครับผม
ก็เลยไปดูค่ะ เห็นพ่อเสกกินดิน
ครับไปดู เห็นก็กินดินนะครับ
ช้างกินดินนี้ก็คือบ่งบอกว่ากำลังจะมีอาการ
เริ่มจะท้องเสียนะครับผม
เริ่มจะท้องเสียนะคะ ก็ต้องช่วยค่ะ
ครับ
ต้องหาอาหารอาหารที่กินแล้วรักษาอาการท้องเสียของช้างก็คือ
ครับ เป็นต้นไม้ครับ
เป็นสมุนไพรนะคะ
ครับ
เนี่ยเป็นต้นกระโดนค่ะ ต้นกระโดนก็ใช้รักษาอาการท้องเสียของช้างได้ค่ะ
พอละ
ไม่ได้เป็นการประมาทแต่อย่างใดนะคะ น้องปาล์มค่ะ มีความชำนาญค่ะ เดี๋ยวเราก็จะให้ดูนะคะ เอาไปให้พ่อเสกกินค่ะ นี่ค่ะผู้ช่วยค่ะ น้องฟูจิค่ะ
กินช่วย
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะแล้ว
ก็
ยังคือเก่าเหรอครับ
เข้าได้เลยเนาะ
ตอนนี้ก็น่าจะโอเคแล้วล่ะครับ
รอสมุนไพรแล้วก็มาดูอาการพ่อเสกก่อนค่ะ
ครับตอนนี้ก็เข้าได้แล้วนะครับผม
ที่ยังเหลือก็คือของดีที่หล่นอยู่นี่แหละครับ พยายามหาอยู่แต่ยังไม่เจอ
ครับ ของดีนะครับ
ถ้าเจอแล้วจะเอามาประมูล เอฟ ซี นะครับ
อ๋อ
ถ้าเจอนะครับ
คือตอนนี้อาการสีก็
หายแล้วครับ
หายแล้วก็ท้องเสียต่อใช่ไหมครับ
ก็ทำท่าทำท่าเหมือน ก็เลยต้อง
เพราะว่าเมื่อวานผมเห็นกลางคืนเขาเขาแทงอยู่ตรงนู้นครับผมเนี่ยไม่ลอยเขาแทงค้รับ
โอ แสดงว่าเขาจะถ่ายท้องนะครับ
เห็นเขากินดังกินดินนะครับ
เพราะว่าธรรมชาติของช้างถ้าเขาจะถ่ายท้องเนี่ยเขาต้อง กินดิน
นี่ครับ
เพื่อที่จะทำให้ท้องผูก
นี่นะคะอาการของพ่อเสกค่ะหลังจาก หายตกมันก็จะ
เหมือนทำท่าเหมือนจะถ่ายท้องนะครับ
โอ้ใครของดีดุนอยู่ด้วย
เอาควาเลนมองหาของดีแล้ว
คราวนี้ถ้าได้ประมูลนะครับ
เออ
ถ้าเก็บเก็บได้นะครับจะนำมาประมูล ให้ เอฟ ซี นะครับ ถือว่าเป็น ถ้าได้นะครับแต่ตอนนี้ยังไม่ได้
ตอนตกมันกับหลังตกมันนี้แตกต่างกันมากเลยค่ะ
ไม่ได้ ครับหน้ามือเป็นล้างมือเลยครับผม
ตอนตกมันก็ยังว่าแล้วเนาะ
ก็พ่อเสกก็ พ่อเสกก็ ใจดีนะคะ ไม่ใช่ว่าตกมันใจไม่ได้ เข้าไม่ได้นะคะ เพียงแต่หวงอึค่ะ หวงก้อนคำแค่นั้นเองค่ะ
เข้าเข้าใกล้ไม่ได้ ถ้าเราไม่เก็บนี่เข้าได้
ค่ะ ถ้าไม่
แต่เข้าไปเก็บมูลนี่ไม่ให้เลย
ค่ะ ถ้าไม่ไปเก็บมูลก็เข้าได้ค่ะ
คิดว่าน่าจะอยู่ตรงนี้แหละครับเนี่ย
นี่เรากำลังเริ่มหา
คุณปู่ว่าของดีจากพ่อเสกค่ะ น่าจะอยู่มุมนี้นะคะ
เพราะว่าตรงนี้มันมีตอด้วย ชิ้นที่หาแล้วหาไม่เจอน่าจะอยู่ประมาณนี้คิดว่านะครับ ถ้าได้แล้วจะนำมาประมูล ให้ เอฟ ซี นะครับ
ค่ะ
เป็นของที่ระทึกเอ้ยที่ระลึก
<laughs> เป็นของที่ระทึกและก็บวกระลึกนะคะ <laughs> ของดีจากพ่อเสกค่ะ ช่วงที่ตกมันนี้สุดยอดเลยนะคะ
เดี๋ยวจะพยายามหานะครับ
สุดยอดเลยค่ะ ถ้าได้ของดีตอนตกมัน
เอา ฟูจิเอาสมุนไพรให้ผมเสกกินแล้วครับเขาดูว่าจะกินไหมครับ
โอ้ มาแล้วค่ะสมุนไพร
ทดสอบทดสอบดูครับว่ากินไหม
ส่วนมากเขาจะไม่ไม่กินอันนี้นะเขาจะกินเป็นอะไรนะ เป็นกิ่งโยนให้เลยตรงไหนก็ได้
อายุนะกินไหม
กินไหมพ่อเสก
โยนไปทางนู้นก็ได้นู่นนะ
กิน
กินไหมกินไหมลุ้นค่ะโอ้กินค่ะ
กินครับกินโอ้ เกรงว่าสมุนไพรของเราอยู่ใกล้บ้านครับวันนี้
กินนะคะ
สมุนไพรอยู่นี่เองครับ
ครับอยู่ใกล้บ้าน อะไร
โอ้
เต้น เต้นโอ้น้องป่า
น้องปาล์มค่ะ
ขึ้นขึ้นไปตัดสมุนไพรดูเต้นต่อยน้องปาม
โดนเจ้าที่ลุยอีกแล้ว
ถ้าได้ อะไรกินงานแล้วปาม
นี่นะคะก็จะ
กินดีครับกินดีครับ
เอากินใบค่ะ แล้วก็เปลือกนะคะเปลือกก็จะรักษา
กินดีครับ
นี่เป็นยานะครับเพราะว่ามันมีรสชาติที่ฝาด แล้วก็จะเข้าไป
ไหนไหนปาม
เกี่ยวกับ ของฝาดนะครับ ก็จะไปรักษาเกี่ยวกับลำไส้ เพื่อจะ ช้างโดยธรรมชาติแล้วถ้าเขาจะตกมันนะครับ ถ้าเขาจะถ่ายท้องนะครับเขาจะต้องกินดิน
ถ้าเขากินดินนี้ก็
โอ้โห ดีใจหมดเลยครับเห็นขาวๆนึกว่าได้แล้ว
โอ้นึกว่าได้แล้วค่ะ
ช่วงนี้จะยังไม่เอาช้างออกนะครับจะต้องหาคนเดียวก่อน ไม่งั้นควานเลนนะครับมือยาวด้วยตาดีด้วยครับ
โอ้
เดี๋ยวควานเลนจะเอาไปก่อน
โอ้
แล้วได้เลิกออกวันไหนครับเลิกดีวันไหนครับ
คอนเลนสายตาดีมากค่ะ
เลิกมีทีแรกว่าจะเอา เมื่อวานหรือเปล่านอ พอดียายบอกว่า น่าจะรอเดือนสิบดีกว่าว่างั้นอ่ะสิบก็สิบ
อ๋อ
ครับ
เดือนสิบ
ครับเดี๋ยวก็จะต้องดูเรื่องต่อไปนะครับว่าวันไหน เลิกงามยามดี
ครับผม
เลิกเหมาะ ครับก็เลยต้องรอก่อน
ก็ต้องเอาเลิกก่อนนะคะ
ครับเลิกเอาชัยก่อนนะครับ
ที่จะพาพ่อเสกค่ะ ออกไปอาบน้ำ
เพราะว่าเราเคยปฏิบัติมาแบบนี้นะครับ
ขัดเนื้อขัดตัวค่ะ
เดี๋ยว
ก็จะต้องปฏิบัติ
กินดีครับเดี๋ยวพ่อให้กินอีก
สืบไปนะครับ
ก็ต้องทำตาม บรรพบุรุษหรือคะคุณปู่หรือว่ายังไงคะ
ใช่ครับต้องสืบทอดตาม
ต้องสืบทอดค่ะ
ตามบรรพบุรุษเพราะว่าเราจะทำอะไรท้องทีต้อง
ค่ะ
แต่บางคนเขาก็ไม่ถือนะครับวันไหนก็ได้บอกเลิกสะดวก แต่ของเราเคยปฏิบัติมาแล้วก็ต้องทำตามนะครับ เพราะว่า ความเชื่ออาจจะไม่เหมือนกันนะครับ แต่ของเราเราปฏิบัติตาม บรรพบุรุษนะครับ เราจะต้องรอเลิกงามยามดี ก็คงอีกไม่นานนะครับ โอ้ได้ยาดีกินแล้วเดี๋ยวคงหาย
จะเอาแล้วนี่
โทรหาคุณหมอแล้วครับ อีกสักพักคุณหมอก็คงจะมาถึง
คุณปู่ก็โทรบอกคุณหมอแล้วนะคะแล้วก็ให้พ่อเสกกินสมุนไพรด้วย
จะออดเอ้ย
มาแล้วค่ะสมุนไพร
นี่แหละควานเลยน่าจะอยู่แถวแถวตอนี่แหละมันมีตออยู่ตรงนี้
เดี๋ยวดูว่าเพียเราจะกินไหมครับเนี่ย เอา ทำไมต้องเสียจะกินไหม เฉยเดินดมเฉยๆไม่กิน โอ้ดูครับไม่กินนะครับถ้าต้องเสียกินทันทีเลย
ฟูจิก็ จะหัวเราะเสียง ลุงเลนนะคะลุงเลนว่าลุงเลนหัวเราะ
ไม่กินนะครับ
นี่นะคะช้างค่ะถ้าเขาไม่ท้องเสียหรือถ่ายท้องค่ะเขาจะไม่กินค่ะ
เขาไม่กินนะครับผม
พ่อใหญ่ถ้าท้องเสียนะคะก็จะกินค่ะถ้าเอาให้
นี่ไม่กินเลยครับ
พ่อเสกกินค่ะเพราะว่าเขาท้องเสียค่ะ เอาไปให้พ่อเสกกินเลยควานเลน
ไปจ้า ไปจ้าหมอ น้าเราจ้าให้จ้าหมอ
ก็จะดึงค่ะดึงค่ะ จะลอกเอาเปลือกค่ะเปลือกของ กระโดนนะคะมากิน
ยาสมุนไพรอย่างดีครับผม
ค่ะได้แล้วสมุนไพรค่ะเอาไว้ให้พ่อเสกกิน ควานเลนก็จะไปรับควานปาล์มค่ะ รถพ่อใหญ่ค่ะไปรับ เป็นอย่างไรบ้างปาล์ม
เจอรังใหญ่เลยครับ
เจอรังใหญ่
เต็มมือเลยครับนี่
โอ้ค่ะต้องขอบคุณน้องปาล์มด้วยนะคะเนี่ยค่ะผู้ที่ไปหาสมุนไพรให้พ่อเสกกิน แล้วก็เจอแตนด้วยค่ะ
พิชิตแตนครับ
พิชิตแตนค่ะพิชิตแตน คุณหมอมาพอดีเลยค่ะ
ต้นไม้ก็กำลังตัดมาให้กินก็กินอยู่ครับ ครับ ไม่อีกครับ เอาได้แล้ว เอาเลยผมคนเดียวครับ พี่อะไรบอกเดินเข้ามาเนี่ย ที่ไม่เขากินน้ำเลยครับ น้ำมันกินเยอะอยู่
เขากินอยู่คนเดียว
ก็ถ่ายอยู่ประมาณ
คุณหมอก็มาดูอาการของพ่อเสกค่ะ
ไม่ผมเก็บนี่ตั้งแต่เมื่อวานมาตอนเย็นผมกลับบ้านค่ำแล้วเมื่อวานเนี่ย มาถึงตอนนี้ น่าจะหกกองนะครับ ไม่เยอะครับปกติเยอะกว่านี้ครับ เพราะว่าเขากินอาหารไม่กินอาหารเมื่อวานกินกินแต่กินไม่ได้เยอะ
สายลม
เอาอย่างไม่ดี
ยอด
สุดยอดค่ะสุดยอด
ไหนแตนตอบตรงไหนครับ
ผมไม่รู้
ดูเมฆ
ยา
เมื่อกี้นี่
ครับน่าจะเกี่ยวกับจะถ่ายท้องเลยครับคุณหมอ
หัวมีไหมครับหัว
คงจากอาการ
กินยาถ่ายพยาธิไปยัง
ยังเลยครับก็เขามาให้
โอ้เหลือแต่แขน
เจ็บท้อง
เขามาให้ก็
ปวดบิดเล็กน้อย
ปวดเล็กน้อย
วันนั้น พอดีก็เลย
พอเห็นเขาที่ถ่ายอย่างนี้ครับ
เอ่อมันยังเข้าไม่ได้
เล็กน้อย
ผมเพิ่งเข้าเริ่มเข้าเมื่อวาน แล้วก็วันนี้ที่เป็นวันที่สองเพราะว่าเขาก็ตกมัน วันนี้น่าจะเป็นวันที่สามที่หายตกเนาะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอา ยาดำ มันมีแต่ถุงเล็กใส่สองใส่สองถุง แล้วก็ไอเอ็กสิบแผง
ยาถ่ายพยาธิก็แจกให้แล้วครับคุณหมอ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้หายดีก่อนแล้วค่อยทาน แรกนึกว่าผู้ใหญ่ให้กินแล้วก็มันจะหายท้อง
ยังยังครับยังไม่ให้กินเลย เพราะว่ายังเข้าใกล้ไม่ได้
เพราะช้างมันตกมันนานแล้วมัน ยาถ่ายพยาธิมันถ่ายท้อง
อ่ะถ่ายอะไร
ถ่ายคุณหมอคุณหมอมาดูพ่อเสก
ส่วนมากก็เป็นแบบนี้แหละครับปีที่แล้วก็เหมือนกัน
ใช่
อะไร
พอหายตกมันก็ถ่ายท้องเลย
อืมก่อน
ทุกปีปีก่อนนั้นก็เหมือนกัน
ปีแล้วก็มาจ่ายยานี่แหละ แต่กินต้นไม้ได้กิน
อ้อยกินได้หญ้าก็กินคุณหมอแต่กินแต่ยอด กินแต่ยอด
แต่ไม่ลงตัวแรงแล้วหายตกมัน
ก็ไม่เท่าไรเพราะว่าผมไม่ให้อดไม่ได้ให้อดเลยครับคุณหมอเต็มที่เลยทุกอย่างน้ำอิ่มหญ้าอิ่มทุกวัน
เขากินตลอด
ไม่ได้ลดอาหารเลย
ชะนี
มีแต่ให้กินเต็มที่แล้วปีนี้ เพิ่มไปด้วยของหวาน
อ๋อ
ของหวานตลอดเลยเพราะว่าถ้าไม่มีของหวานไม่ให้เก็บเก็บไม่ได้
อ๋อ
ก็เลยกล้วยตลอดเลยครับ
อ๋อ
แต่ตอนนี้ก็ปกติแล้วแหละครับคุณหมอแต่เขาก็ยังระแวงอยู่แต่ก็ไม่มาก
อ๋อ
แต่ก็เข้าได้ครับ ปีที่แล้วหยุดวันเดียวผมเอาออกเลยนะปีที่แล้วพอดีมันตรงกับวันเกิดของหมูดาวพอดี หยุดวันเดียวก็เอาไปงานหมูดาว กลับมามาล่ามไว้ออกอีกอาทิตย์หนึ่ง <laughs> เพราะว่าก็อยู่ยังยังไอ หายไม่สนิท เอาไปไปอาบน้ำถูต้นไม้ก็มาออกต่ออีกอาทิตย์หนึ่ง ปีที่แล้วได้สามเดือนกับหนึ่งอาทิตย์ ปีนี้ได้สี่เดือนกับสามวัน
นี่นาน
สียังไง
ครับ แล้วก็ตกวันที่ยี่สิบเจ็ดเมษายน
ไอ้นู้นก็ดีขึ้นแล้ว
นะ
ไอ้ไอ้บุญแน่แต่เหลือเรื่องงา วางแผนก่อนเมื่อวานเอ็กซเรย์มองไม่เห็น
โอ้คำดีนะ
ทำมีใช่ไหม
ใช้ ใช้คำมีนะ
เอ็กซเรย์เมื่อวานมองไม่เห็น
มีเหลือเกินใช่ไหม
หนาโพด ช่องตรงนี้มันหนาเครื่องมันยิงเครื่องมันยิงเข้าไปไม่ทะลุ
ต้องงาปรุงงานะ ต้องปรุงงาน
เอาต้องสอดกล้องดู
แล้วที่นั้นออกยังคุณหมอ
ออกแล้วครับ หายแล้ว
ของของใคร
ของมันตะกลางใช่ไหม
มาตรกลางครับ มันตกงาน
ท้องอืดเหมือนกันนะครับ ท้องอืด
ก็ ก็นั่นแหละเขากินแต่ต้นสับปะรดกับผลไม้
อ๋อ
ผลไม้นี่อันตรายนะคุณหมอ
เขาไม่ได้กินอย่างนี้เลยเขาไม่ได้กินต้นไม้กับหญ้าเขาเพิ่งไม่ได้กินเนี่ยหลักๆตอนอยู่โรงพยาบาลเนี่ย
อ๋อครับผม
ทีนี้แจกของดี ทั่วหน้าเลยคุณหมอได้ทุกคนเลยที่มาช่วยเก็บ
พี่ คนเรื่องเก็บขี้อะ
เสาร์นี้ สองรอบหรือรอบหนึ่งนะ
เสานู้น
เสาร์นี้เสาร์นี้เสาร์นี้ได้ทุกเสาเลย ไม่ได้เสานู่นเสาเดียว
เสานู้น มาเสานู้นไม่ได้ได้สามเสา
ยังไงอ่ะ
เตะรายงานดิน
ชนทีไรงาแตก
ไม่เหรอ ไม่รู้
อ๋อมันชนเสา
ครับ
ยาเดา
ค่ะคุณหมอก็จะให้
สิบห้าเม็ด สาม
ข้างละ
ยาทางการแพทย์กับพ่อเสกนะคะ
เวลา สิบห้าเม็ดสามเวลาอันนี้ บรรเทาอาการแก๊สแก๊สสะสมเพราะเดี๋ยวมันจะมีแก๊สอยู่แล้วแหละก็กินเช้าสองแผงเย็นอีกสองแผง
เช้าเย็น
เช้าเย็น
อันนี้เช้าเที่ยงกลางวัน
ใช่เช้าเที่ยงกลางวันเย็น
อันนี้ไม่ได้กำหนดก่อนอาหารหรือหลังอาหารเนาะคุณหมอเนาะ
ไม่ได้กำหนดครับกำหนดไม่ได้เพราะช้างมันกินทั้งวัน
<laughs>
มันมันไม่หยุดกินหรอมันไม่มีหยุดกิน
อันนี้เช้าสองแผง
ถ้ากำหนดสงสัยจะให้
เย็นสอง
เย็นสองแผง
งดอาหารตั้งแต่กลาง
แผงแต่ถ้า
ครับผม
คืนเลยมั้งคุณหมอ
ท้องมันขึ้นเลยก็อัดสี่ห้าแผงเลยโอ้
ถ้ากำหนดว่าก่อนอาหารนี่ต้องงดอาหารตั้งแต่กลางคืนเลย
โอเคเดี๋ยวตามมาดูใหม่เรื่อยๆครับ
ครับผมคุณหมอครับ ขอบคุณมากมากครับ
เน้นไม้อยู่แล้วแหละ
ครับ พอดีว่าจะโทรหาคุณหมอตั้งแต่เมื่อวานแล้วจะดูอาการไปก่อน เมื่อวานวันก่อนก็ยังกินอาหารปกติแต่เมื่อวานเริ่มจะกิน น้อยลงแต่กินแต่ยอดนี่หญ้าที่ผมตัดมาจากบ้านปอกมาอย่างดีไม่กินเลย
เออเออ
ค่าหญ้าพวกเขาใช้นี่กินอยู่ กินบ้างอยู่ แต่ก็กินไม่หมด
กิน กินแต่ของอ่อน
ครับ อันนี้ของ
แล้วก็ไม้แค่นั้น
ก็เลยอ่ะเดี๋ยวรอดูอาการพรุ่งนี้ก่อนยังไงเดี๋ยวจะโทรหาคุณหมอ
ครับครับ
แต่ตอนนี้ก็ถ้าเขากินอย่างนี้เรื่อยก็ไม่มีปัญหาเนาะคุณหมอเนาะ
ไม่ค่อยมี
ครับ
ฮะ
ต้องกระดู
กระโดน
ข้างล่างนี่เมื่อก่อนมันก็พ้นมาทางนี้นะคุณหมอ
มันมันเสือ
อืม
คุณหมอเคยเห็นภาพที่มันมีงาอยู่อย่างเงี้ย
เขาก็ยอมหายแล้ว
จำได้
ครับนั่นแหละนั่นแหละ
เขาก็จะ
เมื่อก่อน
เดี๋ยวเราจะถามอยู่มันหายไปไหนไง
ก็มันหาย
หายไปไหน
ก็ข้างล่างนี่ก็จะหายไปประมาณนี้เลยนะเฉพาะข้างล่างนี่ประมาณนี้เลยแต่ข้างบนนี่นี่ว่างนี่
โอ้ พ่อใหญ่
จะออกเป็นสี
แจกดีแท้
แจก พวกเขาได้ทุกทั่วหน้าแหละคนที่มาช่วย แต่เจะฟ้าของไม่ค่อยได้หรอกเพราะว่ามัน ช่วงนั้นเบาหวานขึ้นแรงไม่ได้สนใจเลยเลยผมเลยแต่ใครอยากได้อะไรเอาไป น้ำตาลขึ้นหนักเลยตอนนั้น
อะไรขึ้นนะ
ครับ
อ่ะโอเคเดี๋ยวมาดูใหม่เรื่อยๆครับนี่ครับคุณครับครับ
ครับผมคุณหมอขอบคุณมากครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ดีครับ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 
สวัสดี
คุณหมอก็กลับแล้วนะคะ
ไป
ไปดูเชือกไหนต่อคะคุณหมอ
มีอะไรก็จะโทรหานะครับ
หมดแล้วครับ อยู่โรงพยาบาล
อ๋อคุณหมอ
ดูที่โรงพยาบาลต่อ
ค่ะ กลับไปที่โรงพยาบาลนะคะ
ไปทำอะไรมาเนี่ย อยากได้ อยากได้
คุณหมอปิดคลิปหน่อย
เด็กอายุยังไม่ถึง สิบแปดจะไปจับขังคุกนะจะบอกให้ ไปปิดคลิปบ่อยๆระวังติดคุก จากคลิปนี้
ค่ะ
ก็อย่าลืมค่ะกดแชร์กดไลค์
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ
อย่าลืมค่ะกดแชร์กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งพลาดคลิปต่างๆไว้นะคะจากคลิปนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้ทำไมไหว้สวยแต่ว่า ยิ้มง่ายไหว้สวยนะครับ